สวัสดีครับจากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทาครับผม เอ่อวันนี้นะครับได้มีสินค้าเข้ามาใหม่นะครับเป็นเครื่องหยอดข้าว เอ่อใส่รถไถนาเดินตามหกแถวขากระทู้นะครับหกแถวขากระทู้นะครับ รุ่นนี้จะหน้ากว้างหนึ่งเมตร สามสิบนะครับหน้ากว้างหนึ่งเมตรสามสิบ เอ่อระหว่างห่างของขาจะอยู่ที่ยี่สิบห้าเซนนะครับ ยี่สิบห้าเซนครับผมนี่ครับ จะมืดๆหน่อยวันนี้ ยี่สิบห้าเซนนะครับ ตัวนี้คือรุ่นใหม่ก็คือจะปรับปรุงตัวถังนะครับ ตัวถังก็คือถังจะใหญ่กว่าเดิมนะครับ ในถังนี้ใส่ได้ประมาณ เกือบสิบห้ากิโลนะครับเกือบเกือบสิบห้ากิโลครับ นี่ครับ เกือบเกือบสิบห้ากิโล สองถังนี่ก็ประมาณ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 เกือบสามสิบกิโลได้นะครับสองถังนี้ครับ รุ่นนี้จะหน้ากว้าง หนึ่งเมตรสามสิบนะครับระหว่างห่าง ยี่สิบห้าเซนครับผม ข้าวจะลงเป็นหลุมนะครับหลุมละประมาณ ห้าถึงหก เมตรต่อหลุม แล้วก็จะห่างประมาณข้าวจะลงประมาณห่างกันประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เซนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเบรกนะครับนี่เบรก ถ้าขึ้นเบรกข้างบนนี้จาน ตอนหมุนด้านในจานก็จะไม่หมุนนะครับ ถ้าลงเบรกก็จะหมุนเหมือนเดิมครับรุ่นนี้ นี่ครับเครื่องหยอดข้าวตานกกระทาคู่นะครับ ตัวนี้จะเป็นสินค้าเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ สีเขียว นี่ครับ ก็จะมีเข้ามาใหม่ครับสีเขียวนะครับ ประมาณกี่เครื่องอะไรหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดเครื่องนะครับ รุ่นใหม่ นี่ครับ หกแถว ก็ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับก็สามารถโทรสอบถามหรือว่าสั่งจองกันเข้ามาได้ครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก เก้า เก้า สอง สอง สี่ ครับผม ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับทางร้านจะทำคลิปดีๆมานำเสนอลูกค้าอยู่เรื่อยๆครับผม วันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ